สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจ้านะคะ วันนี้จะมาดูดวงของปีนักษัตร ปีจอนะคะ ว่าในเดือนสิงหาหกห้านี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คนเกิดปีจอเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่จะมีอุปสรรคเยอะนิดนึงนะคะ เดือนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สำหรับวันที่ให้ระวังเยอะๆนะคะ หมายถึงว่าเป็นวันเสียเนาะ จะมีอุปสรรคมากนิดนึงนะคะ ของคนเกิดปีจอ ก็จะเป็นวัน วันที่เจ็ดสิงหาจะมีอาการ ไม่สบายได้นะคะ หรือมีอุบัติเหตุได้ให้ระวังนะคะ สิบเอ็ด สิงหา สิบห้า สิงหา สิบเก้า สิงหา ก็จะมีอาการไม่สบายได้นะคะ ยี่สิบสาม สิงหา ยี่สิบเจ็ด สิงหา สามสิบเอ็ด สิงหา ค่ะ เป็นวันที่ไม่ดีนะคะ